สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวน้องครีมแฟมิลี่นะคะ โอ้โห วันนี้บรรยากาศ รอบๆแม่ควานนะคะ ก็ เป็นป่านะคะ เป็นป่าอย่างที่เห็นเลยโอ้โห ลูกแม่ควานบอกว่าแม่ทำไมแม่ซีดจังเลยนะคะ แม่บอกว่าแม่แก่งก็เลยบอกว่าบอกลูกสาวว่าไม่ซีดได้ไงดีใจนะคะดีใจจนซีด <laughs> ขำๆค่ะแม่ๆเนาะไม่มีอะไรคุยกันต้นรายการนะคะ ก็ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมบรรยากาศนะคะ วันนี้ พาเด็กๆมาท่องไพรนะคะ เชือกไหนบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ไปกันเลย มีเชือกไหนมาท่องไพรบ้างค่ะวันนี้ โอ้โห ดูเส้นทางนะคะ เส้นทางที่แบบว่าทรหดมากนะคะ เฮ้ยตกคลองไหมเนี่ย หาดูเส้นทางนะ นี่สวัสดีนะคะ รับชมบรรยากาศ ยามเย็นๆนะ นี่เจอแล้ว ตามหาน้องเจอแล้วอยู่นี่เองนะคะ
มันสีเหลืองมัน สวัสดีครับขายมาบุญอันนี้
นอนเลยพ่อเหนื่อยทั้งวันแล้วนอนเลยนอนเลย ไปไหน
ซื้อน้ำกิน
ซื้อน้ำ อ่ะ
บอ
เดี๋ยวทักทายก่อนเด็กๆสวัสดีค่ะ โอ้โห มาค่ะคนสวยไม่มีของกินเลยลูก ไม่มีของกินเลยค่ะ
จะอะไรเที่ยวป่าเด้อหมู มาถึงว่าหายตัวด้วย
ไปไหนดาวมานี่เลย ไปไหนลูก นะคะพบกับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดาวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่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 เอาเด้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  เอาเด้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  อันนี้หาพี่ครีมเลยนะคะ โอ้มุดใต้ท้องพี่ครีมไม่ได้แล้วหนูโตแล้วลูก วันนี้พาน้องดาวนะคะพี่ดาวเรืองนะคะพี่ครีมแล้วก็คุณพ่อโดโด้นะคะ มาหาเด็ดไผ่อ่อนๆทานนะคะแม่ๆนะคะ โอ้โหโชว์บันท้ายโอ้ ไปแต้มดินแดงมาเร็วจังดาว โชว์บันท้ายนะคะ ก่นคืองามแท้ ถอยเลยดาวถอย ดูนะน้องดาวจะไปเก็บเห็ด เฮ้ยแต่ว่าฉลาดอยู่นะพี่ครีมเหยียบไว้อ่ะ นะคะรักน้องวาครีม จัดหมัดเด้อไหม เสียแน่จั่วหมัดเจเอง ดาวกินเป็นไหมลูก ก็ไม่เชิงว่าให้น้องแบบทานอิ่มนะแม่แค่ให้เขามาเรียนรู้ประสบการณ์นะคะหาอยู่หากินนะคะอยู่ให้เป็น ชีวิตก็จะรอดนะคะ
มาต่อบางทีเลยฮะ จับมันกินไปนะลองส่งเนี่ยเลย
อากาศอาบังเต มาจะเตอแม่อาบังอย่างก็แต่ว่า
เอาคือลองอย่างจับมัดมือโอ้
อ๋อดูคำ ดูคนนี้ คนนี้คือโชว์บ้านท้ายอย่างเดียวนะคะ อยู่กับพี่ครีมต้องอยู่ให้เป็น กินให้เป็นนะลูก พี่ครีมเขาเลี้ยงแบบบ้านๆนะคะ
เวลาลื่นบางทีลื่นครับเลย
อาหารบ้านน้องครีมคือบ้านๆนะลูกนะ ไม่ได้ขึ้นโต๊ะไอ้เยอะ <laughs> นะคะ ขึ้นโต๊ะก็เป็นอาหารธรรมดา นะคะแม่ๆค่ะ ดูค่ะน้องดาวเริ่มเด็ดเป็นแล้วนะคะ อยู่ให้เป็นก็จะมีความสุขเนาะลูกเนาะ เฮ้ยหนูดึงหญ้ากินดีกว่า จะ หนูดึงหญ้ากินเป็นดีกว่าอะไรลูกไม่เอาไม่มีเฮ้มาจับกล้องคนอีก พุงดูพุง ไหนขอดูหน่อย เอานิ่งเฮาดาว ไม่มีนะ ไม่มีนะคะ เอา ขี่มาแตนดอก ขี่มาสลัดเหรอ ดาวไอ้ดาว ก็
เย็น มันจะให้เรื่อยๆเลย
ถอยลูกถอยถอยถอยมาเด้อ คิมดึงน้องออกมาคิม มัดดาวเลย เอาดูพ่อโดโดฉลาดมากนะคะ เหยียบนะคะใช้เท้าเหยียบกิ่งไผ่ แล้วก็กิน เย็นมัดเลยเด้อมา
เออ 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 เอา กิน
เขียงว่าดาวป่วนจังเลยนะดาว ดาวทำไมป่วนอย่างนี้ดาว
อันนี้เกี่ยว
ดาวงัด ละเยอะ
หลอกเลย ไปเตียงว่าจำซักกับคุย
กันเอ้ยกันยัดมัดนึกไหม นี่เล่นดินแดงอ่ะกลับไปตัวแดงแน่นอนเลยน้องจอมขวัญจะจำได้หรือเปล่านะว่าเป็นพี่ดาวอ่ะ จะทาแป้งไปโชว์ ทาแป้งไปโชว์น้องเลย ใช่ไหมปะแป้งแดงๆนี่แป้งแดงๆอ่ะแป้งแดงๆ
ไอ้ทั้งยังโดนจำปลาเห็ดหม่อง ยังว่าสำคัญสุด
ดาวไอ้ดาวพาคนอื่นเขาพังหมดแล้วนะลูก โอเคค่ะ ตัวป่วนโอเคค่ะ โอ้กินเป็นอยู่นะใครบอกว่าหนูกินไม่เป็นค่ะ อำพรางจะเอ ช้างหรือหมูเนี่ย ช้างหรือหมูอ่ะโบกสะบัดอยู่ตรงนี้นะ หมูไอ้หมู หมูดาวหนูเอาหัวหมูไปหาหน่อไม้บ่ลูก ฮะได้หน่อไม้แม่ไม้โอ้โหได้ไผ่มากำหนึ่งนะ เออเออตรงดีๆไม่กินนะมุดเข้าไปเอามุดเข้าไป อ่ะ นี่มุดเข้าไปนะคะเด็กน้อย ดาวจ๋า
ไอ้ที่ว่าบุญมาดึงไปให้เดี๋ยวมา
อร่อยไหมคะคนสวย กอดกันก่อนกอดกัน อร่อยไหมคะดูมือน้อยๆนะคะ หยิบเข้าปากงำงำ งำอยู่ให้อันนี้ <laughs> โอเคค่ะแม่แม่จ๋าเราจะมารับชมกันบรรยากาศนะคะธรรมชาติธรรมชาติกันเพียงเท่านี้นะคะก็ขอบคุณนะคะขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมติดตามเป็นกำลังใจให้นะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ จะเออาไก่ <laughs> อาควานว่า โอ้โห สวัสดีค่ะ
นี่